สวัสดีครับ วันนี้ พบกับเรานะครับ สวนเจ๊แมว อันนี้เรามีปัญหาเรื่องเวลาฝนตกเนี่ย มันจะมีน้ำอ่ะ มันก็จะไหล มันเป็น มันเป็นพื้นที่ระหว่างพื้นที่อ่ะ ระหว่างสองเจ้าของอ่ะ ไหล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 ลงไปอ่ะ พอถมปุ๊บ ดินมันก็จะไหลไปด้วย วันนี้เราจะมาทำที่ที่กั้นดิน อุปกรณ์ไม่ถึงร้อยนะ ไม้ลวกน่ะ ไม้ละสิบบาท ถ้าใครมีต้นอะไรต้นไผ่ งั้นเราก็ไปตัดมาเอาเองได้ อุปกรณ์เราก็จะมีเลื่อย
Okay.
มีด แล้วก็ค้อน เชือก เอาไว้ผูก เดี๋ยวมาดูเลยว่าวิธีทำเป็นยังไงบ้าง แล้วก่อนก่อนอื่นเราก็ตัดไม้ลวกอ่ะ ครึ่งครึ่งครึ่ง อันใหญ่ ต่อไปนะเราก็จะมาตัดให้มันแหลมๆอ่ะ ไว้จิ้มกับดิน
เสียม เสียมเลย
เสียมดิน
มันอยู่ตรงนู้นนะไม้รองอยู่นู้นน่ะพี่เดินมาไม่ได้หยิบมาด้วย
เออ เราก็มาหาที่รอง ที่รองตัดมันจะตัดง่ายๆทำเองได้ ไม่แพง อันนี้เราทำ เราจะทำเป็นหลักอ่ะ อันใหญ่อ่ะ สองข้าง
ลองดูสิ ไปได้
ปักไว้ ความยาวแล้วแต่ต้องการอ่ะ ว่าเราจะปักเข้าไหนต่อไปเราก็จะค้อนมาทุบ
ตอกพูด
นั่นแหละตอก <laughs> เอาให้แน่นๆอ่ะ
ยังตอกลงได้เยอะอยู่ เอาแค่
พ่อจะเอาสูงเท่าไหนอะ
เท่าดินเนี่ยเท่าพื้นดินเรา สูงกว่าก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เราจะตอกลงแค่ไหน ตอกลงได้อีกเนี่ย
แน่นอย่างอะถ้าแน่นก็พอมั้ง
ไม่แน่นเท่าไหร่ ดินถมเยอะ
ดินถมเยอะก็ต้องต่อเข้าไปลึกนะพ่อบอก
ได้ละ แนวนี้แหละ เราจะขวางแบบนี้หรือจะตั้งตามกันมายังไงดี
ต่อไป
อ๋อตั้งอย่างนี้ดิ เรียงเรียงกันไปอย่างเงี้ย
ไหน
ตั้งเรียงเรียงเรียงกันไปอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ขวางเอาแบบนี้ ขวางเอาแบบนี้น่าจะประหยัดไม้กว่า ไม่ต้องตอกไปเยอะ
พอกันนะ
ไหนไม้เล็กอะไม้เล็กอะ
ต่อไปนะเราก็เอาไม้ ไม้ลวกอันเล็กๆอ่ะ มาตัดให้ได้ขนาดที่เราต้องการ เอาไว้คั่น เป็นแนวขวางอ่ะ นี่ไม้ลวก อันนี้ไม้ลวกผมซื้อมา หมดหมดกองเนี่ยห้าสิบบาทแต่ถ้า แถวบ้านใครมีไม้ลวกก็สามารถตัดเองได้ ประหยัด เดี๋ยวผมขอตัวช่วยพ่อก่อน พอเราได้ขนาดแล้วอ่ะ เราก็ กดไม้ลวกลงไปให้สุดพื้นเลย เนี่ย เราจะทำแนวขวางนะ
ก็ใส่ไม้เรียงเรียงขึ้นมาแหละ กั้นดินไม่ให้ดินมันไหล ไม่รู้จะเป็นผลยังไง อืมประมาณนี้แหละ
เนี่ยเราก็ต่อต่อขึ้นมาให้มันสูงๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันมันเป็นยังไง อ่าครับเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาเมล็ดอ่ะ มาวางคู่ไว้ อันนึงเพื่อไว้สำหรับมัดมัดเข้ากันอันเนี้ย เราก็เอาไม้ซี่เล็กอ่ะ มาสอดสอดต่อต่อขึ้นมา เห็นไหม ต่อต่อกันนี้ อันนี้เราจะเอาสูงเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเรานะ ให้มันสูงระดับระดับพื้นพื้นเราอะพื้นสองฝั่งอะ พอมั้ง
สูงพอยัง
พอแล้วล่ะดูแล้วอะ
หืม
พอแล้ว
สูงได้พื้นยัง น่าจะได้แล้ว
พอแล้วเนี่ยเห็นปะ ให้สูงมันอยู่ในระดับพื้นพื้นที่เขาพื้นที่เรา ต่อไป
มัดทีเนี้ยอะไรมามัดไม่ให้มันร่วง
ทีนี้ก็
โอเคแล้ว
นี่พ่อของมัด เราก็จะเอาเชือกน่ะมามัด ให้มันอยู่ กำไว้ตรงนี้ สองฝั่ง
พอไหมแบบนี้ ฮะ
นั่นดักปลาไว้ด้วย
อุ้ยไปไงเรา
ตกใจหมดเลย
ไม่นั่นดักปลาไว้ด้วยนี่
ฮะ ปลาสวนนี่เหรอ
แล้วฝนตกนี่สวน
เนี่ยเวลาฝนตกมาน้ำมันชอบไหลพื้นดินก็ไปนู่นน่ะ
มันต้องน้ำใหม่ๆมันไม่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว
แล้วพี่พี่ก็ ทำเป็นสูบน้ำแล้วก็สปริงเกอร์เข้าสวนนะ
ยังไงพ่อจะกันอยู่ไหมแบบนี้
เอาเอาพิเรนมาลงขึ้นมาก่อน
ฮะ
โกยพิเรนนู่นขึ้นมา
อยู่ตรงนี้ไหมอ่ะ
แล้วก็ฟางมาโปะๆไว้
จอบเอาจอบมา
นี่เรามัดไว้ ให้มันอยู่
บังคับไม้ไว้ อืม ไอ้รัดไม่ให้ไม้มัน หนีออกมาแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก
มัดแข้งบนเหรอ
นี่มันก็หนีบอยู่แล้วไง เดี๋ยวมันก็มี ดินมีอะไรมาทับอยู่ เรื่อยๆเอาฟางอุดไว้ก่อน
เอาหินขึ้นมาดิ นั่นน่ะปัก
ฮะ ไม่ไรมันล้นก็อยู่ตรงนี้ไง มันปักนู่นเกินมันล้นก็ออกไปนู่นเลย มันไม่ทำมันเดียวนั่นทำไปนู่นอีกอยู่
ทำอะไรๆอันหนึ่ง
เออ ทำมันเดียวมันมันอยู่ไม่หมดหรอกไปตรงนู้นเรื่อยๆ
ได้หินมาเนาะ ตกตกตก
ต้องเห็นเนาะมีนะ
มันมีกี่มันยังไม่มาได้เหรอวะ
โอ้ยเขามาตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
นี่บอกว่ามาหาผสมพันธุ์แต่เช้าแล้ว ตอนนี้อนุมัติว่ามาเดินเดทออก เชื่อไหมเพราะอัน แล้วนี่แตงลูกนี้มันมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
มันต้นไม่อยู่นั่นเหรอ
ไม่ใช่เราต้องหลุดมาจากไหนเนี่ย
เออ อ้าว
ใครไม่เดินเตะเหรอ
เรียบร้อย
เรามันหลุดอยู่นานแล้วนะเนี่ย
นึกว่ามันโผล่มาจากใต้ดิน
เออมันจะโผล่ใต้ดินได้ไง
หลุดแล้วมั้งเนี่ย
หลุดมาจากไหนนั่นแหละ
นี่แหละ เราก็ไปโกยเลนที่ของเรากลับคืนมาโกย
ว่าบอกข้างหน้าเราบอกว่า ไม่ได้ว่าดินก็ดินเรา เราก็ไม่ปรับออกก็ดีอะดินไหลเข้าที่เขา บ่อเขาจะเต็มตื้นเขินหมด
อันนี้อันนี้เสร็จแล้วเหรอเพราะหรือต้องทำอีกอันหนึ่ง
อ่ะนี่ก็เสร็จอันหนึ่งแล้ว
นี่คืออันแรก แล้วเราทำกี่อันอ่ะ
พอละมั้งอันเดียวก็พอ
กี่อันก็ได้นะเราจะดักตรงไหนไว้ก็ทำไว้ดิ เพราะงั้นเราก็เอาอะไรมาขั้นขั้นไว้
เราทำกี่อันก็ได้ถ้าและถ้าอันเดียวไม่อยู่อ่ะ
ขั้นไว้ งั้นก็
เราก็มาทำอันที่สอง ผู้ผู้เชี่ยวชาญบอก
ก็ชะลอได้แล้ว มันไม่หายไปไหนนะ
อ่านี่คือที่ถมถมถมไว้แล้วคือ
ไม่มีอะไรมาถมมันก็ไม่ไปไหนแล้ว
น้ำมันไหล
ขึ้นขึ้นขึ้น
มันพาดินไปด้วย เราก็ต้องทำอย่างนี้นะปัญหา เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู
กั้นดินกั้นดินกั้นดินไหล
สภาพหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ใช้ได้เดี๋ยว
ไหนอะฟางเลยที่ไหน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน
ยาก
Love is you.